สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำทุกท่านมาเข้าเที่ยวชมสวนหลวงราชินี สิบเก้า ไร่ ซึ่งเป็นสวนที่ใช้พักผ่อนของคนประจำอำเภอหัวหินนะครับ สวนหลวงราชินี สิบเก้า ไร่ หรือที่เรียกกันว่าบริเวณ สิบเก้า ไร่นั้น มีสวนพักผ่อนอันหลากหลาย ทั้งของเด็กและของผู้ใหญ่ มีเครื่องเล่นเด็กนานาชนิด มีที่วิ่งเล่นพักผ่อนมากมายครับ ประจำสวนหลวง สิบเก้า ไร่นี้ มีทางเดินอันทอดยาว บริเวณนั่งเล่นต่างๆ ร่มไม้ คูคลองน้ำ ที่ทำให้ดูแล้วผ่อนคลายสบายตานะครับ ทั้งยังเป็นสวนที่มีร่มไม้ร่มรื่น สามารถนั่งพักผ่อนกันได้ ทั้งในยามเย็นและยามเช้าครับบริเวณ สิบเก้า ไร่นี้จะมีคูคลองต่างๆ มีน้ำไหลผ่านทำให้รู้สึกถึงไอเย็นจากน้ำ ยิ่งเรานั่งเล่นบริเวณใกล้คูคลองน้ำนี้ เรายิ่งสัมผัสได้ถึงบริเวณนี้ บริเวณที่ไอเย็นของน้ำลอยขึ้นมาสัมผัสกับตัวเรา ทำให้เรารู้สึกสดชื่น ผ่อนคลาย มีลานอเนกประสงค์ต่างๆมีลานอเนกประสงค์ที่เป็นที่พักผ่อนนั่งเล่น หรือแม้แต่การแสดงโชว์เล็กๆน้อยๆของคนที่มีความสามารถ อย่างที่ทราบกัน เมืองหัวหินนั้นเป็นเมืองท่องเที่ยว ทำให้มีการจัดงานบ่อยครั้ง บริเวณนี้จึงถือเป็นที่พักผ่อนติดอันดับของเมืองหัวหินเลยครับจุดเด่นของสวนหลวง สิบเก้า ไร่ นั่นคือทะเลสีคราม ในยามเย็นครับผม บริเวณนี้จะมีคนมานั่งพักผ่อนมากมาย ทั้งดูการละเล่นของเด็ก หรือแม้แต่มานั่งพักผ่อนกับคนรัก กับคนรู้ใจ กับครอบครัว หรือมานั่งคนเดียวกับมุมสบายๆ ที่มีลมเย็นๆพัดผ่าน ช่วยเยียวยาหัวใจ เป็นแหล่งประจำเมืองของคนหัวหิน ในยามเย็น รวมทั้งเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้บริเวณสวน สิบเก้า ไร่ที่เป็นที่จัดงานต่างๆด้วยครับ ในยามสำคัญนี้ บริเวณชายทะเล หรือชายหาดประจำสวน สิบเก้า ไร่นี้ มองไปนั้นในยามพระอาทิตย์ตกดินจะดูสวยงาม เนื่องจากแสงจากพระอาทิตย์ที่สาดส่องมาทำให้ผิวน้ำนั้นดูสดใสเป็นประกาย มีเรือล่องลอยอยู่กลางทะเล ทำให้ดูในเป็นบรรยากาศที่โรแมนติกมาก